สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่กับคอกงัวพ่อใหญ่ครับ คอกงัวพ่อใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาถ่ายงัวให้พ่อใหญ่ครับ ตัวนี้ครับเป็นแม่สาวครับพี่น้องครับ แม่สาวเข้า2 ปีแล้วครับนี่ครับ เพิ่นว่าขึ้นละเทื่อหนึ่งครับ คราบน้ำเมือกติดหางครับยังแห้งอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันได้สมครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ แม่สาวหัวหลุนครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ ความสูงอยู่ที่130ครับ เปิดไว้27,000ครับพี่น้องครับ เปิดไว้27,000ครับสนใจก็โทรหาบ่าวตึงเลยครับ พ่อใหญ่ให้บ่าวตึงขายให้ครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่จักเว้านำครับพี่น้องครับ27,000ครับตัวแรกครับ นี่ครับ27,000ล่ำเงาๆ เอาหางใหญ่ๆครับ นี่ครับเบิ่งฟังด้านซ้ายครับ หัวลุ้นครับพี่น้องครับเฮ็ดเขามาเรียบร้อยครับ นมสีเต่าครับโอ้ยแดงเป็นแดงครับหัวแม่นี่ครับบ่ขี้ลายเด้อครับเด้องามครับงามของเพิ่นอยู่ครับ ลำโตยาวแข้งขาใหญ่ครับบือลึงย่านครับ โบดครบเครื่องครับตัวนี้ครับหัวหลุนครับพี่น้องครับ ผ่านการเฮ็ดเขามาแล้วครับงัวขึ้นได้รอบหนึ่งแล้วครับ รอบสองพี่น้องเตรียมผสมเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งสวดส่งว่ามันลูกพริกแดงครับพี่น้องครับ27,000ครับแม่แรกครับเปิดไว้ครับ นมสีเต่าครับถกถอนประกันให้ครับ15 มือครับ พูนครับพ่อใหญ่กำลังมาครับ สนใจโทรมาเลยครับ27,000ครับพี่น้องครับ เพิ่นให้บ่าวตึงขายให้ครับ โอ้ง่วงงามครับตัวนี้ครับถือว่างามอยู่ครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ นมสีเต่าครับแข้งขาประกันให้ครับเดี๋ยวบ่าวตึงส่งให้เองครับพี่น้องครับ โทรหาบ่าวตึงได้ครับเดี๋ยวส่งให้เองครับ โอ้ยครับจมูกครับสีดำๆหัวลุ่นๆครับ งามครับบ่ผิดหวังครับแม่นี่ครับบ่ผิดหวังครับ อายุประมาณ2 ปีบ่ครับ บ่ทันถึง2 ปีครับ ปี8 เดือนได้มั้งครับนี่ครับ ปี8 เดือน เป็นสาวเต็มวัยแล้วครับ นมสีเต่าครับติงบ่มีครับ งัวเชื่องๆครับมื้อนี้บ่ได้ออกคอกครับ
ว่าตีกาก่อนนะ
ตีเบอร์ให้อย่างดีเด้เห็นแล้วเบอร์ อันนี้แม่สาวหน่อยครับเดี๋ยวสิเปิดอีกที่หนึ่งครับ
นี่น้อย
งัวอาจสิขึ้นแล้วรอบหนึ่งนี่ ข้าวน้ำเมือกแห้งๆนี่ครับ รอบหน้าพี่น้องเตรียม สมเอาเลยครับ พวกงัวเพิ่นก็มีงัวหลายโตครับ สิเปิดสู่พี่น้องเบิ่ง2โตครับมื้อนี้ครับ หัวลุ้นครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับเด้อเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ สนใจก็โทรมาครับ เดี๋ยวบ่ตึงไปส่งให้เองครับ กีบเรียบขอเท่างามครับไม่มีปัญหาครับแข้งขาประกันให้ครับคือเก่าครับ โอ้คนจากตื่นเบาตึงครับตัวนี้ครับ ปกติออกคอกได้ครับนี่ครับ เอา หันมาทางนี้ก่อน โอ้ตัวนั้นคือนอนบ่ลุกแหละตัวนั้น จอยแห้ง
เมียขี่ไหล
ทาย น่าสนใจครับตัวนี้ครับสนใจโทรมาเลยครับ
โอ้มันสิขึ้นคือว่าบ่ได้
โอ้งาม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  งามของเพิ่นยินดีครับตัวนี้ครับ ขึ้นแล้วรอบนึงครับนี่ครับข้ามน้ำเมือกแห้งๆรอบต่อไปจัดเลยครับพี่น้องครับ ทางไกลทางไกลครับโทรหาบ่าวตึงได้ครับเดี๋ยวเอาไปส่งครับแม่นี่ครับ ราคาเบาๆครับ นะครับยืนงามครับตัวนี้ครับ มาเบิ่งตัวที่สองครับวันนี้ครับ ตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ ได้จักเดือนครับ
เออ
7-8 เดือนได้บ่นี่
มันนั่นล่ะ
7-8 เดือนเนาะครับเนาะตัวนี้ครับ เป็นทรงสีตื่นๆ
โอ้โหดอกน้อยน้อย
ตื่นบ่าวตึงซื้อครับ งัว7-8 เดือนครับ เพศเมียเด้อครับนี่เด้อเพศเมียนะครับ ความสูงเกือบ130ครับ125ไปได้อยู่ดอกครับตัวนี้ครับ7-8 เดือนครับ ตัวนี้เอาราคาหนาข้อครับ15,000ครับพี่น้องครับ15,000ครับขี่รถมาแก้รถครับนี่ครับ ถ้าให้เบาตึงไปส่งกะโลละ10 บาทครับตัวนี้ครับ15,000นะครับเด้อตัวนี้ครับ อยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวสาวน้อยครับ8 เดือนครับ ประมาณนี้ครับ อยากตื่นจังน้อยตัวนี้ครับ แต่ก็หูอยู่ดอกครับ จมูกสีดำๆครับ ยิบเล็บคอเท่าครับ โอ้สายเขาก็พ้องกัน เหมือนหาครับราคานาคอกนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ สนใจโทรมาได้ครับเดี๋ยวบ่ตึงจัดส่งให้ครับ ตัวนี้ราคาหนาคอนะครับค่าส่งโลละ10 บาทครับ
มันลูกที่แดงหมดแล้ว โอ้ยที่แดงหมด
ว่ามันตัวนั้นว่านพริกแดงอยู่หัวหลุน คือ
ไหนหลอดบ่มี
สนใจโทรมาครับพี่น้องครับมักตัวใดครับ จบคลิปก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าสายเข่าครับ ตัวนี้ว่าท่านเปิดนะครับเด้อตัวนี้ว่าท่านเปิดครับเอาไว้รุ่นลูกครับ ยังอยู่3ตัวครับว่าท่านได้เปิดครับเปิดง้อสาวหน่อยครับ น่าสนใจครับตัวนี้ครับ สวัสดีครับผม